สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการเขียนโปรแกรมด้วยแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ iOS หรือว่า Android นะคะ ใช้ได้ทั้งในส่วนของมือถือ iPad Tablet ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ ขั้นแรกก็ไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ ค่ะ ก็พิมพ์ค้นหานะคะ Application Mobile C ค่ะ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ ก็ใช้ในส่วนของเวอร์ชันฟรี จะเป็นไอคอนตัว C สีแดงนะคะ ก็ทำการติดตั้งเหมือนแอปพลิเคชันทั่วไปได้เลยค่ะ ค่ะ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาหน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำในส่วนของคู่มือของโปรแกรมนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์เครื่องมือเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มไฟล์ใหม่ค่ะ เครื่องหมายบวกตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของโฟลเดอร์ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการเพิ่มโฟลเดอร์ค่ะ ค่ะ ไอคอนต่อมาจะเป็นสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของภาษาแล้วก็ธีมค่ะ สัญลักษณ์เครื่องหมายคำถามนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Help ความช่วยเหลือ ก็จะลิงก์เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ของ Mobile C ค่ะ ทั้งไฟล์ทั้งโฟลเดอร์ ในส่วนของพื้นที่สีขาวตรงนี้นะคะ มาดูการทำงานกันค่ะ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นในส่วนของโฟลเดอร์ Example ตรงนี้นะคะ ก็จะมีโปรแกรมที่เราสามารถทดลองรันดูได้ค่ะ คลิกเข้ามานะคะ เราก็สามารถกดรันดูได้ค่ะ ถ้าจะ back กลับก็ไปที่สัญลักษณ์เครื่องหมาย back กลับตัวนี้นะคะ หรือว่าจะย้อนกลับไปหน้า Home โดยใช้เมนู Parent Folder ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือคลิกที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ Parent Folder ตรงนี้ค่ะ จะเห็นไฟล์ What New สองจุดห้า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันค่ะ กดเข้าไปจะเห็นว่าเริ่มพัฒนาตั้งแต่เวอร์ชันไหนจนถึงเวอร์ชันปัจจุบันเลยนะคะ ค่ะ จะมีเมนูด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะใช้สำหรับแก้ไข ลบ เปลี่ยนชื่อไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไฟล์ทั้งโฟลเดอร์ค่ะ มาทดสอบดูนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขหรือว่าลบที่ไฟล์ไหนหรือว่าโฟลเดอร์ไหนก็กดหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเราจะเห็นคำสั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นการคัดลอกไฟล์ คัด แก้ไขชื่อไฟล์ แล้วก็ลบนะคะ ถ้าต้องการแก้ไขชื่อไฟล์ก็กดที่ตัว A ค่ะ ก็สามารถแก้ไขได้เลย แล้วก็กดที่ Enter นะคะ มาลองสร้างไฟล์กันนะคะ กดที่เครื่องหมายบวกตรงสร้างไฟล์ค่ะ ตรงนี้ก็จะทำการตั้งชื่อไฟล์นะคะ พิมพ์ลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Enter ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงค่ะ จากนั้นจะเข้ามาที่หน้าต่างในการเขียนโค้ดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำการเขียนโค้ดได้เลยค่ะ มาดูโค้ดตัวอย่างที่จะเขียนวันนี้นะคะ ขึ้นต้นโค้ดด้วย include นะคะ จะสังเกตเห็นว่าในแอปพลิเคชันของ Mobile C จะมีคำสั่งอัตโนมัติขึ้นมาให้เราสามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ ก็กดในส่วนของคำสั่งที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นจะเรียก library เอส ที Studio ขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าจะมีคำสั่งขึ้นมาให้เราเลือกเลยนะคะ ก็กดได้เลย ในส่วนของ Include Studio ตรงนี้นะคะ ต้องเขียนทุกครั้งในบรรทัดแรกนะคะ ก็จะเป็นการเรียกใช้ library function ของ เอส ที Studio เอส ที Studio ตัวนี้ก็ย่อมาจาก Standard Input Output ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการระบุว่าเราจะนำโค้ดคำสั่งอะไรมาเขียนนะคะ ต่อไปก็จะเริ่มการทำงานของโปรแกรมนะคะ ค่ะ int main ค่ะ int main ก็เป็นการเริ่มฟังก์ชันเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรมหลักนะคะ แปลตามตัวเลย main ก็คือหลักเนาะ จากนั้นก็จะทำงานภายใต้วงเล็บเปิดปิด และก็เขียนคำสั่งภายใต้ปีกกานะ ในการทำงานของคำสั่งจะขึ้นต้นด้วยปีกกานะคะ เปิดปีกกากี่ตัวก็ปิดตามจำนวนที่เราเปิดนะคะ ถ้ากลัวลืมเราก็เปิดปิดไว้เลยค่ะ วันนี้จะเริ่มใช้คำสั่ง printf นะคะ เป็นคำสั่งที่ง่ายที่สุดค่ะ ก็พิมพ์ pri printf printf ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งในการแสดงผลข้อมูลหรือว่าข้อความที่เราต้องการจะพิมพ์นะคะ ภายในวงเล็บ และก็สัญลักษณ์ double quote หรือว่าเครื่องหมายคำพูดนะคะ สมมติว่าต้องการให้แสดงผลเป็นชื่อเราหรือว่าจะแนะนำตัวเองก็พิมพ์ลงไปเลย ค่ะ จบการทำงานคำสั่งด้วย semicolon นะคะ ค่ะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ จากนั้นก็เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้ว พิมพ์คำสั่งเรียบร้อยแล้ว ให้กด save นะคะ พอกด save แล้วถ้าต้องการจะแสดงผลในส่วนของคำสั่งดู กดที่ run นะคะ ก็จะแสดงข้อความที่เราพิมพ์ลงไปตรง printf นะคะ ต้องการย้อนกลับให้กดที่ back เลยค่ะ ถ้าจะพิมพ์อีกข้อความหนึ่งหรือว่าคำสั่งหนึ่งได้ไหมค่ะ ลองดูนะคะ pri printf แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ double quote ในการแสดงผลข้อความของเรา ตรงนี้จะใส่เป็นนามสกุลดูนะคะ ค่ะ ก็จะแสดงผลดูค่ะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีข้อความขึ้นมา แต่ว่าข้อความตรงนี้จะต่อกันในบรรทัดเดียวกันเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้คำสั่งในการขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ มาลองใช้คำสั่งขึ้นต้นบรรทัดใหม่นะคะ ก็จะเป็นคำสั่งในส่วนของ backslash n ค่ะ ลองรันดูนะคะ ค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่าจะขึ้นต้นบรรทัดใหม่ตามที่เราต้องการค่ะ ถ้าเราต้องการแสดงข้อความอีกได้ไหมคะ ก็ได้เหมือนเดิมค่ะ ก็ให้ทำเหมือนเดิมเลยสำหรับการใช้งาน Application Mobile C ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วยให้เราใช้การเขียนโปรแกรมง่ายขึ้น โดยใช้แค่มือถือเครื่องเดียว หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ต iPad ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Android ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ ลองใช้งานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ